สถานการณ์แนวชายแดนไทยและกัมพูชา วันที่ 9 ธันวาคม ปี 2025 การปะทะระหว่างไทยและกัมพูชา เริ่มขยายวงกว้างตามแนวชายแดน ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว และตราด โดยเวลาประมาณ 4:50 น.ทหารกัมพูชาได้เปิดฉากโจมตีฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่อง ด้วยจรวดหลายลำกล้อง BM-21 และใช้โดรนทิ้งระเบิดในพื้นที่ตลอดแนวชายแดนทั้ง 4 จังหวัด และในเวลา 5:00 ฝ่ายไทยได้ตอบโต้ด้วยอาวุธเล็กและอาวุธวิถีโค้ง และสามารถควบคุมพื้นที่หลักเอาไว้ได้ ในช่วง 8:50 น.ถึง 9:20 น.กัมพูชาได้มีการโจมตีด้วยปืนใหญ่ยิงใส่บริเวณปราสาทตาเมือนธม ในอีกด้านหนึ่งกองทัพอากาศไทยได้โจมตีเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาหลายจุดได้แก่อาคารคาสิโนและอาคารสแกมเมอร์ฝั่งตรงข้ามจังหวัดตราดและชายแดนช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งคาดว่าเป็นที่เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ของฝ่ายกัมพูชาอีกทั้งยังมีการโจมตีคลังเก็บอาวุธ BM-21 และคลังอาวุธหนักกลางเมืองสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาและในจังหวัดสระแก้วกองทัพบกได้ใช้รถถังยิงทำลายบ่อนคาสิโนของกัมพูชาในอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วซึ่งถูกกองทัพกัมพูชาใช้เป็นสถานที่ตั้งศูนย์บัญชาการยิงปืนใหญ่และอาวุธวิถีโค้ง